นี่คือผ้ามัดย้อมฝีมือคนไทย ที่ถูกอวดโฉมโดยนักเตะทีม เลสเตอร์ ซิตี้ ความสำเร็จส่วนหนึ่งเกิดจาก ที่นี่
ที่นี่พิเศษ เพราะว่าคีรีวงเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้อะค่ะปลูกเป็นวิถีชีวิตกันบ้านเรามันไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาต้องรณรงค์จริงๆคนคีรีวงนะเขาไปกอดต้นไม้นะแล้วก็บอกรักต้นไม้ด้วย
หลังจากที่ทีมดีไซเนอร์ King Power ทั้ง สี่ คน เดินทางมาถึงคีรีวงศ์พวกเขาทั้ง สี่ คน ก็ตกหลุมรักคีรีวงศ์ได้อย่างง่ายดาย
อากาศที่นี่แบบว่าบริสุทธิ์มาก ต้นไม้มันเยอะภูเขามันเยอะภูเขามันเขียวทุกลูกเลย
ที่นี่คีรีวงศ์อากาศดีที่สุดในประเทศไทยจ้า ลองสูดอากาศดูสิ น้ำใสไหลเย็นเล่นตัวปลากับข้าวก็ร้อย
เอาทีเนี้ยคนก็รักสามัคคีกันดี
ถ้าจะพูดถึงผ้ามัดย้อมคีรีวงศ์ก็คงต้องเริ่มจากพี่อุไร
พี่ชอบผ้าเรื่องผ้าเพราะว่าไปอยู่ที่กรุงเทพก็ทำงานโรงงานทอผ้าส่งออก กลับมาบ้านก็รู้สึกว่าถ้าทำเรื่องสีเคมีมันไม่ใช่เราเลยย่างต้นไม้เรามาก็เลยมาได้เป็นเรื่องของผ้ามัดย้อม
อันดับแรกเลยก็มาเจอพี่อุไรแล้วก็คุยว่าแบบที่เราเตรียมมาจากกรุงเทพเนี่ยสีแบบนี้ประมาณนี้ พี่อุไรทำให้ได้หรือเปล่า
ทีมดีไซเนอร์ได้ออกแบบคอลเลกชันใหม่ด้วยสีต่างๆ มากมาย ซึ่งโดยปกติแล้วสีจากธรรมชาติมักจะมีข้อจำกัดในเรื่องความหลากหลายของสี แต่ไม่ใช่ที่คีรีวงศ์เพราะว่าคีรีวงศ์นั้นมีพืชมากมายหลายชนิด
รวมชาวบ้านขึ้นมากลุ่มนึงเก็บซุ่มตัวอย่างบันทึกข้อมูลแล้วก็มาเทศ
เมื่อมีพืชหลายชนิดทำให้ได้สีที่หลากหลาย พี่อุไรจึงมีสีจากธรรมชาติที่เพียงพอต่อคอลเลกชันนี้
เขาบอกว่ามังคุดเนี่ยจะให้สีชมพูกึ่งส้มอ๋อคงจะต้มตัวเปลือกผลมังคุดแต่ อ้าวไม่ใช่เขาใช้ใบ
พืชที่พี่นำมาใช้ในคีวงมีเยอะ
เช่น ใบหูกวางจะให้สีเหลือง ใบครามจะให้สีน้ำเงิน
ถ้าเราทำการขาย เราจะต้องบอกเอกลักษณ์ของเราไว้ชัดพี่ก็เลยมามองว่าเฮ้ยสีไรมั่งที่บ่งบอกถึงความเป็นใต้ก็เลยมาเจอว่าภูมิปัญญาคีวงก็ทำสตอดอง ลวกเอามาเล็ดออกไปดองกับเกลือ แต่ฟักนี่เราทิ้งเอ้ยอย่างนั้น เอาทดลองว่า เอามาเข้าขบวนการยอมมันก็เลยได้เป็นซี่เท่าเวลาเราไปค่ายเราก็บอกได้ว่าซี่จากสตอคนซื้อก็กระดูอ๋อทางใต้ค่ะ
งานฝีมือมันเป็นงานที่แบบว่าดูแล้วแบบไม่สมบูรณ์ แต่มันมีความสวยในความไม่สมบูรณ์